รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาอูหลงพร้อมดื่ม T Plus โดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ชาอูหลง T Plus ฮันนี่เลมอน กลิ่นน้ำผึ้งมะนาว แท็กทีมพรีเซนเตอร์หนุ่มฮอต เจเจ กฤษณภูมิ ร่วมส่งต่อความอร่อยเซอร์ไพรส์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ของการดื่มชาอูหลง T Plus ฮันนี่เลมอนแบบครบทุกมิติทั้งรูปรสกลิ่นและเสียงกันอย่างใกล้ชิด มุ่งมั่นก้าวสู่การเป็นหนึ่งในชาพร้อมดื่มที่จะครองใจผู้บริโภคต่อไปในอนาคต
T Plus Honey Lemon นะครับซึ่งก็เป็นรสใหม่ของเราซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวในเดือนนี้นะครับจุดเด่นของเราอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอชาแท้แล้วก็ชาอูหลงนะครับดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบก็เชิญชวนให้ลองกันครับ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าชาอูหลงมันจะขมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมการันตีเลยว่าไม่ขมแน่นอนครับ แล้วก็ชาอูหลง Tea Plus เนี่ยเป็นชาแท้แล้วก็หอมมากๆครับผมรวมถึงรสชาติก็อยากให้ลองกันเยอะๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป